โชคดีวันนี้มาพบเธอ จะโชคดีวันนี้มาพบเธอฉันดีใจจริงนะมาพบเธอสมใจ เธอนั้นอยู่สบายกายหรือไร เธอนั้นอยู่สบายกายหรือไรมาร้องรำรวมกันไปให้หรือไทยสุขสำราญ ตบมือไปกันให้พร้อมเพรียง ตบมือไปกันให้พร้อมเพรียงยกมือไขว้หัวใจให้พร้อมเพรียงตามกัน และหมุนกลับกลับตัวเสียให้ทัน และหมุนกลับกลับตัวเสียให้ทันมือเท้าเอวต่อยเท้าพันให้พร้อมกัน
ท่านใดที่ผ่านงานรับน้องใหม่สมัยที่เรียนมหาวิทยาลัยนะครับ ก็จะคุ้นเคยกับ เพลงที่ผมเปิดเมื่อสักครู่นะครับ เรียกว่าเป็นเพลงหากินของการรับน้องใหม่เลยนะครับ ในขณะที่นั่งรถหรือว่านั่งรถไฟ ไปงานรับน้องใหม่นะครับ ซึ่ง รุ่นพี่เขาจะจัดให้มีขึ้นนะครับ สมัยที่ผมมาเรียนรามคำแหงปีแรกๆนะครับ ปี 2024 นะครับ ก็เห็นป้ายนะครับ เชิญชวนไปรับน้องใหม่กันนะครับ คนที่อยู่ทางเหนือก็จะไปรับน้องใหม่ทางใต้นะครับ คนที่อยู่ทางใต้ก็จะไปรับน้องใหม่กันทางเหนือนะครับ คนอีสานก็ไปได้หมดแล้วครับ ไปทางทะเลหรือว่าไปทางภูเขา หรือไปทางน้ำตกก็ไปได้นะครับ การรับน้องใหม่นั้นเป็นประเพณีที่นักศึกษาหรือนิสิตนะครับเขาจัดกัน ต่อเนื่องกันมาหลายปีนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่สมัยนั้นจะมีการถ่ายไว้แค่ภาพนิ่งนะครับ เพราะว่าฟิล์มภาพยนตร์นั้นก็ ราคาแพงนะครับ นักศึกษาคงจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ แล้วก็หนังที่ถ่ายเกี่ยวกับการรับน้องใหม่นั้นก็ จะไม่ค่อยมีนะครับ เพิ่งจะเห็นเรื่องนี้แหละครับ เรื่องรักทะเล้นนะครับในปี 2521 นะครับ ซึ่งมีการจัดกิจกรรมออกไปถ่ายรูปนะครับที่ เมืองกาญจนบุรีนะครับ ตามบทนะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกับการรับน้องใหม่ของนิสิตนักศึกษานะครับ ผมก็เลยนำภาพมา ใช้เทียบเคียงกันนะครับ ว่านี่คือภาพที่เกิดขึ้นจำลองขึ้นในปี 2021 นะครับ แต่ว่าคล้ายคลึงกับการรับน้องใหม่ที่ นิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ จัดขึ้นนะครับ เรียกว่าเป็นการรับน้องใหม่ภายนอกมหาวิทยาลัยนะครับ และภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เกิดขึ้นกับผมนะครับ เมื่อสมัยที่ผมยังเรียนรามนะครับ แล้วก็ไปรับน้องใหม่นะครับ เช่ารถบัสนะครับแถวๆถนนสมเด็จเจ้าพระยาที่ตากสินนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถบัสไม่ติดแอร์หรอกครับ ต้องเป็นรถพัดลมนะครับ แล้วก็เวลาขึ้นเขา รถก็จะเสียแบบนี้แหละครับ ก็เหมือนหนังเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ พอขึ้นรถได้นะครับ เพลงที่ ชิงชับทัวร์ชอบใช้นะครับ ก็จะ ถูกบรรเลงขึ้น ถูกร้องขึ้นนะครับ เป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่าง รุ่นพี่กับรุ่นน้องนะครับ ให้รู้จักกันนะครับ แล้วก็จะได้ใช้ชีวิต ร่วมกันในมหาวิทยาลัยกันอย่างมีความสุขนะครับ แต่ว่าภาพที่ท่านเห็นในหนังเรื่องรักทะเลนนะครับ ที่ดูอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นการ ไปถ่ายรูปนะครับ เพื่อใช้ในการประกวดนะครับ อาจารย์ก็จัดให้มีรถบัสไปนะครับ แล้วก็ไปล่องแพนะครับ เป็น เรือนะครับแล้วก็ล่องไปใน แม่น้ำแควนะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะมีภาพต่างๆนะครับซึ่งถ้าใครเคยไปเที่ยวที่ ล่องแควแบบนี้นะครับก็จะรู้ว่า มันเหมือนกับชีวิตจริงในปัจจุบันของนักท่องเที่ยวนะครับที่ไปเที่ยวนะครับไปล่องแพนะครับไปเล่นน้ำนะครับ ชีวิตก็จะมีความสุขคล้ายๆกับชีวิตของนักศึกษานะครับซึ่ง เรื่องราวของชีวิตรักนักศึกษานั้น คุณสุภักษรนะครับก็เขียนไว้ในหนังสือเรียกว่าเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กสมัยก่อนนะครับคนอ่านก็ติดนะครับรับน้องใหม่ทุกที่นะครับต้องมีการเล่นรอบกองไฟแบบนี้แหละครับก็ก่อกองไฟขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นที่ภูเขาทะเลน้ำตกนะครับก็จะมีการเล่นรอบกองไฟนะครับ ก็จะสนุกสนานกันนะครับ เรียกว่าปีหนึ่งๆนะครับสำหรับ คนที่เป็นนักศึกษาก็จะมีอยู่เพียงครั้งเดียวหลักๆแค่นี้แหละครับที่จะมีโอกาส ออกไปเปิดหูเปิดตานะครับ ไปเที่ยวไปสนุกนะครับไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตนะครับซึ่ง ในสมัยก่อนจะเรียกว่าเป็นการรับน้องใหม่นะครับภาพแบบที่เห็นในหนังนี้ถ้าใครเคยไปรับน้องใหม่ก็จะคุ้นเคยนะครับแต่สำหรับท่านที่ยังไม่เคยไปนะครับก็น่าจะหาโอกาสลองไปดูนะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของคนเรานั้น โอกาสที่จะไปเที่ยวกันเป็นหมู่คณะนะครับกับเพื่อนฝูงนะครับไม่ใช่ครอบครัวนั้น เป็นไปได้ยากนะครับยิ่งทำงานแล้วก็จะ มีภาระรัดตัวมากขึ้นนะครับโอกาสที่จะไปเที่ยว โอกาสที่จะไปสนุกไปใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ ก็คงยากนะครับพวกเราก็ใช้วิธี ศึกษาชีวิตมนุษย์ศึกษาชีวิตเพื่อนฝูงนะครับจากการ รับน้องใหม่นะครับนี่เป็นเรื่องรักทะเลนนะครับที่ออกฉายในปี 2021 นะครับ แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่คล้ายคลึงกันนะครับเป็นหนังที่ออกฉายในปี 2532 นะครับหนังชื่อเรื่องว่าคู่รัก ซึ่งเป็นผลงานของพรพจน์ฟิล์มนะครับ อันนี้เขาก็ไปนะครับ ไปถ่ายรูปเหมือนกันครับแต่ว่าไปโดยขบวนรถไฟนะครับ เป้าหมายเขาก็คือไปที่เขาแหลมนะครับแต่ว่าเรื่องของหนังนะครับเขาก็ถ่ายแบบตัดแปะนะครับ พระเอกวัยรุ่นสมัยนั้นนะครับก็จะเป็นคุณเดชดวง อนุสารสนันนะครับนางเอกก็คือคุณผกามาศสวัสดีนี่แม่น้ำแควนะครับสะพาน ที่ไปทางถ้ำกระแชนะครับ แล้วก็จะต้องมีการกางเต็นท์นอนแบบนี้แหละครับในอุทยานนะครับ ซึ่งที่นิยมสมัยก่อนเวลาไปรับน้องใหม่ต้องไปรับที่วนอุทยานหรืออุทยานแห่งชาตินะครับถึงจะปลอดภัยนะครับกำไรชีวิตอย่างหนึ่งของการเป็นนิสิตนักศึกษาก็คือการได้ไปรับน้องใหม่นะครับไปเที่ยวสนุกนะครับ เรียกว่าไปเป็นสายบันเทิงนะครับ เก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์ชีวิตนะครับซึ่ง ก็สามารถนำส่วนหนึ่งมาปรับใช้กับชีวิตในการทำงานได้นะครับ และนี่ก็นางเอกนะครับคุณผกามาศสวัสดีนะครับส่วนคนนี้คุณเดชดวงอนุศาสนันนะครับพระเอกวัยรุ่นของเรื่องคู่รักนะครับนี่แหละครับรับน้องใหม่ใครยังไม่เคยไปบ้าง